สวัสดีครับ ผมบุ๊กนะครับ ยี่สิบสี่ Hour About Car ส่วนอันนี้ที่ผมนะครับ
เจ้าเซียนกง
เจ้าเซียนกงนะครับแขกรับเชิญคนใหม่นะครับเป็นพี่ชายผมเองนะครับ ที่ทำรถมาด้วยกันตลอดเลย แล้วก็วันนี้ทางเพจ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็มีรถ Civic สามประตูที่เพิ่งปั้นออกมาเสร็จนะครับผมก็ทำเกือบทั้งคันเหมือนกันครับทั้งเครื่องทั้งช่วงล่างหมดเลย ทีนี้เดี๋ยวจะมาไล่รายละเอียดตัวรถนะครับคร่าวๆก็คือคันนี้เป็น Civic สามประตู body สวย สีสวยสีเทานะครับ แล้วก็เครื่องเนี่ยประกอบใหม่เป็นเครื่อง บี สิบหก ประกบท่อนล่าง ยี่สิบ นะครับ
ซื้อไปคือซิ่งซิ่งได้เลย
จริงๆได้เลย
ใครที่หารถอยู่ก็ จบบอกเลย อันนี้จบแล้วนะ ยังจบแล้วเอากลับเลยไม่ใช่ไม่ใช่
จบแล้วไปกลับ
ใครที่หารถนะฮะ ผมจะบอกกันว่าราคาเนี่ยไม่ใช่ตัวตายตัวแทนในการหารถเนาะในเรื่องขององค์ประกอบคือเครื่องยนต์นะตัวถังนะ อี จี นี่ไม่ได้เลยตัวถังนะ ถ้าคุณซื้อรถถูกเนี่ยคุณก็จะได้ตัวถังที่เขาเรียกว่าบูยี่บูยำมานะแต่ถ้าคุณลงทุนกับมัน คุณก็จะได้ตัวถังที่อยู่กับคุณไปตลอดเนาะอ่ะไปดูรายละเอียดรถกันดีกว่า
ครับผมคร่าวๆนะครับ โดยพื้นอ่ะ ผมได้รถคันนี้มาเนี่ยสีอ่ะค่อนข้างที่จะดีแบบนี้เลย ก็คือไม่มีปูดไม่มีแตกนะครับ
สีแปลว่าพร้อมใช้มาในระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ครับมีมีมีที่ผมทำมาก็คือกันชนหน้า
หรือว่า โป๊ะ
โป๊ปิดนะครับ ก็คือปกติสามล้อเนี่ยก็คือจะเป็นช่อง
จะมีรูไฟตะหมอก
ใช่
ทำไมถึงโป๊ปิด อ่าผมจะบอกให้ว่าทำไมถึงโป๊ปิดในโซนอเมริกาเนี่ย
อ่าใช่
บางคนเนี่ยรถแร็กรถแร็กเนี่ยมันคือรถแข่งพวกทางตรงที่เขาต้องโป๊ปิดเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการให้อากาศเนี่ยมันลู่ลมหรือว่าเรียบมากที่สุดเนาะแต่ที่เราโป๊ตรงนี้ไม่ได้เนี่ยลมมันจะไม่เข้าหม้อน้ำ
ใช่เดี๋ยวความร้อนมันจะอยู่ก็มีลิ้นหน้าที่ผมใส่เข้าไปนะครับ
นะ
เป็นลิ้นหน้าทรงเฟิร์มโมดิ้งเป็นคาร์บอนนะครับผมคาร์บอนแท้นะไม่ใช่สติกเกอร์นะ
คาร์บอนแท้ ไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะฝากระโปรงก็คาร์บอนแท้
แท้
ไล่รายการของก่อนนะราคายังไม่บอก
อ่า อ่า
อ่า
ที่ผมเบิกใหม่ด้วยส่วนตัวนะ ก็คือมีไฟหน้า
ไฟหน้าเพชร
เป็นไฟหน้าโคมดำตาเพชรนะครับ
งาน
เดโป้ครับ
เดโป้ใครๆก็รู้จักเดโป้หาอะไรเบิกไม่ได้ต้องเบิกเดโป้
เดโป้
นะฮะนี่ก็
ไฟเลี้ยวมุมนะครับ เป็นครึ่งส้มอเมริกานะครับ
ครึ่งส้มอเมริกาจะบอกก่อนว่ารถคันนี้สีเนี่ย ผมเรียกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าในรถที่อายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วเนี่ย สีประมาณนี้ผมเรียกกันว่าสีเต็มคือสีสวยแล้วก็ สนิมเนี่ยแทบไม่มีเลย เอาไปใช้เอาไปซิ่งเนี่ยในระดับสีแบบนี้กับตัวถังสวยแบบนี้สองร้อยกว่าม้า คุณซิ่งวันนี้จนคุณอายุหกสิบคุณยังมอบให้ลูกคุณต่อได้ อ่ะคุณบุ๊กต่อ
มาทีนี้นะครับก็เป็นอ่ะล้อแล้วกันนะครับล้อก็ผมก็เบิกใหม่นะครับเป็น
วัยรุ่นจ๋าเลยตรงนี้
ที อี สามเจ็ด อ่ะลายยอดนิยมนะครับมันจะต่างกับ ที อี ทั่วไปก็คือที
ตรงที่ว่า
อี ทั่วไปมันจะเป็นออฟสามห้าก็คือก้านมันจะตรง
รถทั่วไปที่เราเห็นในบนท้องถนนเนี่ยมันจะเป็น ที อี เขาเรียกว่าออฟสามสิบห้า
ใช่
สามสิบห้าเนี่ยก้านมันจะตรงเรียบๆเราจะเห็นเดินทางตามท้องตลาดทั่วไปในรถซิ่งแต่คันนี้
ใช่ ใช่
ออฟ
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดก้านมันจะแอนแอน
เวลามองมุมข้างเนี่ยมันจะดูรู้สึกว่าโอเคเป่งๆยางมีมันจะทำให้ดูเต็มใช่
เป่ง ดูเต็ม ดูเต็ม
แล้วก็หาเบิกยากมากด้วย
ใช่เป็นสีสีเดิมจากโรงงานนะ
ใช่ครับ
ล้อนี้ไม่เคยซ่อมไม่เคยทำอะไรมานะนี่คือสีเดิมโรงงาน
ใช่ สีเดิมใช่ครับ
อ่าส่วนยาง
ยางนี่ก็เบิกใหม่นะครับสี่เส้นเลยเป็นยาง
ปี
ยี่สิบเอ็ดครับผม
ปียี่สิบเอ็ด แต่หลายคนถามว่าทำไมไม่ใช่ปียี่สิบสองคลิปนี้ลงไปมันอาจจะเป็นปียี่สิบสอง อันนี้เบิกช่วงสิ้นปีที่แล้วเนาะนะ
เป็นยาง soft นะครับยี่ห้อ เน็กซ์
ยาง soft
หนึ่งเก้าห้าห้าห้าสิบห้า
อ่ะยาง soft นี่ tread tread wear ตัวนี้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเอาไปซิ่งเยี่ยม
หนึบมาก
นึกเข้าโค้งสาดเข้าไปไม่มีหลุดโอ้พลาดไม่ได้เลยช่วงล่างคันนี้
อ๋อช่วงล่างคันนี้เป็นโช้ค
ช่วงล่าง
strut ครับ
โช้ค strut แบรนด์อะไรครับ อาร์ เอส อาร์ ผมจะบอกกันว่า อาร์ เอส อาร์ เนี่ยถ้าคุณไปเบิกใหม่แพงนะถ้าตอนนี้ก็ต้องมี สองสาม หมื่นแต่อันนี้ ผมแถมให้คุณฟรี นะตอนนี้ถ้าคุณซื้อคันนี้นะ
มาทีนี้คือช่วงล่างเนี่ยก็ ผมไม่กล้าบอกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเวลาขับเนี่ยผมว่าปกติผมใช้เองกับคันขาวที่ลงในคลิปเนี่ยก็เขาเรียกว่าไม่มีเสียงดังก๊อกแก๊กแล้วกัน
สมบูรณ์ อืม
แล้วก็ firm
ไม่มีเสียงกวนใจ
อ่าก็เช็คทุกอย่างแล้วก็ไม่มีอะไรที่เสียหายก็แน่นปกติ
แน่น
ไม่
สิ่งที่คุณจะได้ยินคือเสียงเทคเปิดกับเสียงท่อเท่านั้นในรถคันนี้
<laughs>
แล้วก็เสียงเพลงแอร์เย็นเพลงเพราะ
ใช่แอร์เย็นเป็นเพราะ
อ่ะคุณบุ๊กต่อสิ
แล้วก็เอ่อคันนี้ลืมบอกไปว่าพวงมาลัยเป็น rack ไฟฟ้า
อ๋อไฟฟ้า
ใช่ต้องลดของ
ถ้าคุณเคยใช้ Honda มาคุณจะเจอปัญหาที่ว่า power เนี่ยถ้าถึงอายุของมันเนี่ยปั๊ม power จะดังมันจะอืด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 
ใช่ เวลาเลี้ยวจะดังขึ้นมาเลย
อ่ะอันนี้คือเป็นคอไฟฟ้า
ใช่
คอไฟฟ้าก็เหมือนกับรถยุคใหม่ รถยุคใหม่สมัยนี้เป็นคอไฟฟ้าหมดแล้วซึ่งอันนี้รถคันนี้เราได้ยกระบบปั๊ม power ออกแล้วใส่คอไฟฟ้าเข้าไป
ครับ
เพื่อลดปัญหาการซ่อมในอนาคตแล้ว
ใช่ ใช้งานสะดวก
ใช้งานสะดวกเบาคุณให้เมียขับก็ได้
สบาย มาก ครับ
ยูเทิร์นนิ้วเดียว
ได้เลย
ได้เลยจากที่คุณต้อง อันนี้นิ้วเดียวคุณยูเทิร์นได้เลย
อ่าไล่มา step ข้างนะครับก็ มีฝาบอลแล้วลิ้นหน้าบอลแล้วมีกระจกมองข้างเป็นคาร์บอนนะครับ
คนเล่น Honda หลายคนจะต้องรู้จักทรง Spoon นะแต่คันนี้เป็น Spoon แล้วเป็นคาร์บอนแท้
กาบอะไรพวกนี้ก็คือครบหมดนะครับ
ปกติ อ่ะ
ปกติอีจีเนี่ย
ไม่มีนะไม่มีย่น
อ่าปกติ อี จี จะไม่ค่อยมีแบบนี้
ใช่
หายากมาก
ส่วนมากที่คุณเจอนะไม่โป๊ปิดก็เป็นรูโบแต่คันนี้เดิมแล้วผมจะบอกว่า
ใช่
คนที่เล่นรถเนี่ยบางคนจะมองข้ามตรงนี้ไป ชิดขอบหมดนะฮะ
ใช่ครับ
คุณดูดีๆแล้วไม่มีแตกลายงา
อ่า ใช่
สีเดิมนะอ่ะเรามาต่อที่
มาด้านหลังกันครับทีนี้ครับมาด้านหลังนะครับก็เป็นไฟท้าย
ขาวแดง
ขาวแดง
ขาวแดงต่างกับบ้านเรายังไง
อ่าถ้าบ้านเราเนี่ยกับญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นแดงส้มอันนี้เป็นของอเมริกานะครับแนวแนวใช่
อันนี้ของอเมริกาอเมริกาจะเป็นขาวล้วน
ใช่ครับ
กับแดงล้วน
ใช่ครับแต่
แล้วจะบอกว่าไฟท้ายเนี่ยเราก็เบิกใหม่ให้ด้วย
ใช่ งานเดโป้เหมือนเดิมครับ
เดโป้คุณอย่าไปมองว่าเฮ้ยเดโป้ไม่ดีไต้หวันไม่ดีผมจะบอกว่าการเก็บรถสมัยนี้ของแท้เนี่ยบางอย่างมันไม่สามารถหาได้ในตลาดแล้วนะฮะ
มันได้แล้วใช่ มันจะมีของแท้ที่แบบมือสองมีมีจริงแต่ว่าสภาพเนี่ย
ซึ่ง อืม
มันมัน
คนเล่นรถสมัยนี้จะมีอยู่สองคำนี้ไต้หวันเบิกใหม่กับญี่ปุ่นมือสองอันนี้แล้วแต่ความพร้อมและณเวลาตอนนั้นที่คุณหาได้นะฮะแต่ที่เราเลือกเบิกเนี่ยเพราะว่าหนึ่งมันได้ใหม่แล้วไม่มีรายงาน
ใช่มันโอเค
นะไม่เข้าแน่นอน โอเคมาต่อที่
โอเคแล้วก็มีแก๊ปหลังนะครับเป็นทรง
คุณเป็น ทรงอะไรครับ
Spoon
ทรง Spoon เหมือนกัน
เป็นคาร์บอนนะครับ
เป็นคาร์บอนแท้
คาร์บอนแท้ไม่ใช่สติกเกอร์
อืมเป็นคาร์บอนแท้
ครับ
แน่น สวย
อ่ะ
นะไป
แล้วด้านหลังเนี่ยโอเคลืมลืมอย่างหนึ่งก็คือมีท่อเป็นท่อพับเอ่อทรงเคจูนะครับ
ท่อท่อเป็นอะไรฮะ ทรงเคจูน
จะเป็นท่อใหม่นะ
ท่อใหม่
สามนิ้วด้วย
ใช่สามนิ้วทำไมต้องสามนิ้วกำลังเครื่องเนี่ยพอมันเยอะ
ใช่
เนาะเราก็ต้องใช้สามนิ้วเพราะเราเคยลองสองนิ้วครึ่งแล้วแม่งไม่รอด
ใช่ เสียงไม่ได้
แม่งไม่รอดนะฮะพอไม่รอดเราก็ต้องไปจบที่สามนิ้ว
ใช่
นะฮะแต่ก็เป็นท่อเคจูน
อ่า
นะฮะเสียง
อันนี้ก็เป็นท่อเลสทั้งเส้นนะเดิน
อืม
สองจุดห้า เลยใช่
เสียงไพเราะมาก
ใช่
ผมแนะนำให้เอารถเนี่ยเข้าไปไว้ในห้องนอนแล้วลองปิดไฟลองนั่งฟังดู นะฮะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเริ่มแล้วอ่ะต่อสิ
เริ่ม โอเคไปต่อไปต่อ
ต่อต่อต่อ
อ่าทีนี้ก็เดี๋ยว เอาเครื่องหรือภายในก่อน
ผมอยากโชว์ภายในก่อน
เอาภายใน
ภายในคันนี้เรียกว่าไม่ธรรมดานะฮะ สามดอเนี่ยจะมีภายในที่ว่าเขาเรียกว่าภายในตุ๊กแกเนาะที่ นิยมแล้วก็มีราคา
ตอนนี้ราคาสูงมาก
ราคาสูงมาก
ขึ้นทุกปี
ขึ้นตลอดขึ้นเป็นวินาทีขึ้นเป็นเสี้ยววินะฮะอันนี้เป็นภายในตุ๊กแก
ใช่ครับตุ๊กแกดำด้วย
นะฮะ ตุ๊กแกดำเกือบทั้งคันนะเป็นแค่เบาะที่ไม่ใช่ตุ๊กแก
ใช่
นอกนั้นทั้งคันตุ๊กแก
แต่เบาะข้างหน้าเนี่ยเบิกใหม่นะก็คือสภาพใหม่ๆเลย
อืม เบาะระเบิดใหม่ให้ด้วย
ไม่มีไม่มีขาดไม่มีย่นไม่มีอะไรเลยใช่ครับ
ไม่มีขาดไม่มีย่นนับจำนวนครั้งได้เลยรถส่วนมากรถที่เราขายทุกคันเนี่ยเเราจะลองใช้งานจริงนะฮะใช้งานจริงเนี่ยเราก็มีตั้งแต่เกณฑ์ธรรมดาจนไปถึงเกณฑ์ performance สูงสุดนะฮะเพื่อที่จะได้รู้ว่าโอเคเครื่องที่ประกอบมาใหม่เครื่องที่
ใช่
overhaul มาใหม่
ผ่านไหม
ผ่านไหมนะแล้วก็หลายๆอย่างที่เรา add on หรือแต่งเติมเข้ามานะฮะนะอ่ะเรามาต่อที่ภายในกันดีกว่า
อ่า อันนี้มีทีเด็ดตรงที่ว่ามีหน้าเต็มหน้าเต็มก็คือเป็นเอ่อกล่องที่ลงมาจากวิทยุข้างล่าง
หน้าเต็มต่างกับบ้านหน้าเรายังไงอ่ะ
ถ้าบ้านเราเนี่ยโอเคถ้าตัวโลสุดเนี่ยก็คือต่อจากเกียร์ไปปุ๊บแล้วก็จะโล่งๆไปเลย
โบเลย
โบกับสองใช่ครับ
ไม่มีอะไรเลย อ่ะเราจะเห็นเป็นเท้าวางยาวเลยตรงนี้เลยอ่ะ
ใช่ครับแต่อันเนี้ยเนี่ยมันเป็นตัวญี่ปุ่นตัวนอกนะใช่
หน้าเต็มมันจะมีช่องเก็บของ
ใช่ครับมีช่องชาช่องเก็บของ
เป็นช่องชา อ่า ช่องเก็บของ
แล้วก็ช่องเหมือนใส่เศษเศษเงินเศษ
เศษเหรียญเศษพวกบัตรทางด่วนบัตรอะไรซึ่งผมจะบอกว่าช่องนี้แพงมากนะ
เหรียญ อ่าใช่ ใช่ครับ มาก
ราคาตลาดตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะ
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทไอ้แค่ช่องช่องเดียวเนี่ยหมื่นกว่าบาทแต่อยู่ในรถคันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ ใช่สภาพกิฟมาก
คุณเอาไปดูเล่นได้เลย
ตัวอันนี้มีเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงเนี่ยก็
เรียบร้อยหมดแล้ว
ที่ผมเป็นคนจัดการ
ผมทำเรียบร้อยหมดแล้วเครื่องเสียงแอร์เย็นผมจะบอกเลยว่าเครื่องเสียงเพราะนะฮะแต่งเสียงผ่านโทรศัพท์ได้บลูทูธได้นะฮะลำโพงครบทุกจุดหน้าหลัง backlight
ลำโพงครบหมดเลยนะนั่นน่ะ หลังนี้ด้วยนะหลังนี้ด้วย
ใช่มีลำโพงครบทุกจุดต่อบลูทูธได้แอร์เย็นเพลงเพราะผมบอกเลยว่าคุณขับไปมอรังสิตมอกรุงเทพยังไงก็ขึ้น
ใช่
อ่ะเรามาต่อกันดีกว่า
โอเคก็อันเนี้ยถ้าไล่ไปทางโซนฝั่งคนขับนะก็จะเป็น
เราก็จะเจอพวงมาลัยพวงมาลัยก่อนพวงมาลัยพวงมาลัยนี่แท้ไหม
พวงมาลัย อ่า แท้ครับ
แท้พวงมาลัยแท้
เป็นโมโม่ โมโม่แท้ใช่ปีสามห้า
โมโม่ V V สามห้า แท้ให้ขาย
แล้วก็มีไมค์ขาว
นะฮะ อืมอ่ะไม้ขาวเนี่ยผมจะบอกว่าแพง
อันเนี้ยใช่ แท้
ขาวเข็มส้มหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย
ใช่
ในตลาดตอนนี้ต้องมีเกือบหมื่น
ต้องมีประมาณแปดพัน
แปดพันกว่าบาทนะฮะแล้วผมจะบอกว่ารถคันนี้ไฟฟ้าใช้ได้ทุกส่วน
ใช่ ใช่
นะฮะไม่ขึ้นหมด
ไม่ขึ้นทุกอย่างเลย
นะฮะทุกอย่างเราทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่คันนี้กระบองเกียร์เนี่ยแน่นมากก็คือไม่ไม่ไม่แบบ
แน่นมากไม่มีโยกเยกไม่มีแบบอยู่เกียร์สามหลุดไม่มี
เวลา อยู่เกียร์สามแล้วเราเติมคันเร่งเนี่ยเกียร์มันไม่ไม่มีสั่นเด้งนะอ่า
ไม่มีแบบจุ๊ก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 นะฮะโอเค
ใช่ เบาะหลังเนี่ยเป็นกล่องพับได้นะครับก็คือ
มันเป็นยังไงกล่องพับได้เราถอดมาพับ
ก็คือ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าสมมุติว่าเราขับคนเดียวหรือขับกับแฟนอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ถ้าเราจะไม่อยาก มีเบาะโชว์ขึ้นข้างหลังอะอยากแบบเวลาขับแล้วเท่ๆแบบเปลือยเวลามองมองจากกระจกหลังมา
อ่าเหมือนรถซิ่งพับเบาะล่งอ่าผมเข้าใจ feel ผมเข้าใจ feel
ใช ก็ ก็ก็ปรับลงพับเป็นทีละข้างใช่เปิดสาสามารถเปิดทีละข้างได้อ่าแล้วทีเนี้ยมีกล่องหลังด้วย
ให้มันเรียบ อ่า กล่องหลังเก็บของได้ด้วย
เก็บของได้
แล้วรถปกติบ้านเราจะไม่มีกล่อง
ไม่มี
เปิดมาจะเป็นหลุมยางอะไหล่เลย
เป็นหลุมยางอะไหล่แล้วก็เป็นแผ่นไม้วาง
แล้วเป็นแผ่นไม้อัดธรรมดาปิดอันนึงอันนี้คือเป็นอ่าเขาเรียกว่าอ่าลองเปิดดูดีกว่า
ใช่ อ่าเดี๋ยวเปิดโชว์ให้ดู
พิเศษไปกว่านั้นเราแถมปัดน้ำฝนหลัง เราเล่นเราเล่น
อ่า
อ่าเรามาดูกัน
เนี่ยครับ
นี่คือที่เขาเรียกว่ากล่องหลัง
กล่องหลังใช่ครับ
กล่องหลังนะฮะกล่องหลังเนี่ยอ้าวเปิดเก็บของได้
เก็บของได้
แล้วถ้าผู้ชมหลายคนถามว่ายางอะไหล่ไปไหนล่ะ
อ๋ออยู่ใต้นี้อีกที
เก็บได้อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะเก็บของเหนือยางอะไหล่ได้
ได้ครับ
อ่ะโอเคคุณบุ๊ค
คือเอาตรงๆลูกค้าที่สนใจมาดูเนี่ย สามารถโทรนัดดูได้แล้วก็
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ไม่จำเป็นจะต้องเออมาแล้วต้องซื้อนะครับก็คือมาคืออยากมาดูหรืออยากจะมาคุยอ่ะได้คือปรึกษาหาข้อมูลหรือว่าแนะนำกันได้ครับอยากมาดูอยากมาชมอยากมาลองได้หมดเลย
มาดูก่อนได้มาลองก่อนได้ อ่ามาลองมาลองขับลองเทสลองทุกอย่างเรามีอะไรเราพูดว่าไม่หมกเม็ด
ใช่ ใช่ อ่าครับ
โทรมาเราบอกหมด
ใช่
ถ้าได้ยินเสียงยังไม่มั่นใจมาดูต่อหน้าต่อตาถ้าดูต่อหน้าต่อตายังไม่มั่นใจคุณลอง ผมให้คุณลองเต็มที่ลองเสร็จถูกใจค่อยจ่ายตังค์ถ้าไม่ถูกใจกลับบ้านได้เราไม่ว่ากัน
อ่า คิดก่อนก็ได้แล้วค่อยมาว่ากัน
ใช่ครับผมยินดีคำปรึกษาอ่ะคุณบุ๊กตอบสิมีอะไร present อีก
เอ่อภายในเนี่ยตอนนี้ก็เคลียร์หมดแล้ว
เคลียร์หมดแล้วอยากดูห้องเครื่อง
เหลือทีเด็ดอย่างเดียวทีเด็ดอย่างเดียวเลยห้องเครื่อง
ห้องเครื่อง ห้องเครื่องห้องเครื่อง ห้องเครื่องนี้อ่าเครื่องนี้เป็น บี สิบหก
บีสิบหก ฝา B B สิบหก เอ
ประกบ ยี่สิบ
ใช่ท่อนล่างสิบหก
อ้าว คนหลายคนงงว่าประกบ ยี่สิบ เพื่ออะไรแล้วประกบทำไมนะ บี ยี่ เดิมๆเนี่ยจะไม่มี วี เทค นะฮะ
ใช่ครับฝาโล่งๆเลย
ฝา บี สิบหก วี เทค พูดง่ายๆเลยว่าคุณเอาฝาฉลาดกับท่อนล่างแกร่งมารวมกัน
ใช่
นะฮะคุณได้ ซี ซี กับฝาฉลาดรวมกันก็เป็นที่เขาเรียกกันว่า สิบหก ยี่สิบ
ยี่สิบ
ก็คือง่ายๆเลยเครื่องคันนี้ สิบหก
หกยี่สิบครับ
ยี่สิบ สองร้อยยี่สิบเอ็ดม้า
มา
สองร้อยยี่สิบเอ็ด ม้า ควบคู่ไปกับเกียร์ธรรมดาเฟืองท้าย
เกียร์ธรรมดา เฟืองท้าย สี่จุดสี่แต่ว่าคันนี้เกียร์เต็ดฝาแดงเต็ดฝาแดง
สี่จุดสี่ เอาเต้น บางคนไม่รู้เต้นคืออะไรถ้าคุณลองขึ้นรถล้อลอยเนี่ย
อ่ะ
คุณหมุนฝั่งหนึ่งนะฮะ อันนี้เต้นมันคือการออกตัวพร้อมกัน
ใช่
อันนี้อันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะฮะเต้นเนี่ยมันคือการทำให้คุณจับมากขึ้นเวลาคุณออกเต็ม
ครับ
มันก็คือพูดง่ายๆภาษาบ้านเราเลยคือมันซิ่ง
ใช่
มันซิ่ง มันตืดนะ แล้วควบคู่กับเฟืองท้าย สี่จุดสี่
สี่สี่
นะฮะ
คือขับไม่เหนื่อย
สี่จุดสี่ ไม่เหนื่อย
ขับขับแบบ
ขับใช้งานในเมืองได้สบาย
ใช่ใช้งานได้หมดได้เลย
แล้วเรียกรอบได้ตลอด
ใช่ เรียกเราได้ใช่ครับเชนได้ตลอดเลย
เรียกรอบได้ คุณเหยียบแซงไม่เหนื่อย เรียกรอบได้ตลอด
ครับ พูดแคมสองเส้นเนี่ยเป็นแคม สิบแปด ซี อาร์
อ่าแคม สิบแปด ซี อาร์
ใช่คือแคมแดงส่วนใหญ่เขาจะเรียกเป็น สิบหก บี
อืม
กับ สิบแปด ซี อาร์
อืม
แต่อันเนี้ย สิบแปด ซี อาร์ แต่คนนิยมโอเคผมเข้าใจคนนิยมเรียก สิบหก บี มากกว่าเพราะมันตื้อกว่าองศาอะไรได้กว่าแต่พอจูนออกมาแล้วได้แรงม้าขนาดนี้ผมมองว่า
อืม พอใจแล้ว
มันอยู่ที่คนจูนแล้วกับคนตั้งแคมใช่
อ่า คือตอนนี้มันโอเค เรียกว่า อ่า เราอย่าไปเราอย่าไปมองว่า อ่า อันนี้เราแค่พูดให้ฟังว่ารถคันนี้
ใช่
อ่า แคมเนี่ยเป็นแคม สิบแปด ซี อาร์
ใช่ครับ
นะฮะ แต่โอเค ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยประกอบออกมาแล้วมันสมบูรณ์
ใช่
แล้วที่ผมจะบอกว่าเครื่องตัวนี้คือผ่านการ overhaul เรียบร้อยแล้ว
ฮอนใหม่ก็คือ
ฮอนใหม่
ฮอนใหม่นี่ไม่ใช่แบบว่าเปิดมาแล้วเปลี่ยนแค่ประเก็นนะคือ
อืม
แหวน
อืม
ชาร์ปก้า
อืม
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับระบบอัดอากาศ
อัดอากาศ ซีล ปะเก็น ยาง โอลิง เรียกว่าทุกจุดที่เป็นนิ่มๆ หรือแข็งๆ
และคันนี้
เราเปลี่ยนให้หมดนะฮะ
อึดอึดแน่
เพราะ
ถ้าคุณเอาไปซิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแช่
ของเหลวเราก็เปลี่ยนให้
ของนี้เปลี่ยนอยู่แล้วใช่ครับเป็น
เปลี่ยนอยู่แล้ว
synthetic ร้อยเปอร์เซ็นต์นะโมตุน
อืม เป็นน้ำมันเครื่อง synthetic แท้คือสังเคราะห์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ คือ เราต้องบอกอย่างนี้ก่อนเราเล่นรถซิ่งเนี่ยอย่าเหนียวน้ำมันเครื่อง
อืม
ถ้าเล่นรถทำทำเครื่องซิ่งนะถ้าเป็นรถเครื่องธรรมดาเนี่ย
อืม อืม
ได้ปกติไม่เป็นไรเพราะว่ารถพวกนี้ใช้รอบจัด
อืม ใช่
เพราะเราเองเราใช้
พอทีนี้ใช้รอบจัดปุ๊บทีเนี้ยผมจะบอกว่ารถเนี่ยพอมันเป็นรถพวกเนี้ยคุณไม่ซิ่งผมไม่เชื่ออยู่แล้วใครๆก็ต้องซิ่งนะพอเกิดการซิ่งเนี่ยมันผิดพลาดเอ่อไม่ใช่ผิดพลาดมันอ่าเขาเรียกว่า limit มันสูงขึ้นมากกว่ารถบ้านทั่วไป
ใช่
การสึกหรอมันก็เป็นไปตามอ่าที่เราใช้งาน
ตามเท้าเลย
อ่าตามเท้าเลยการสึกหรอไปตามเท้า เพราะฉะนั้นเราถึงต้องเลือกอะไรก็ตามที่ไม่ว่าจะเป็นของเหลวหรือประกงประเก็นหรืออะไรก็ตาม O-ring อะไรก็ตาม
ใช่ครับ
เราถึงจะเลือกที่เป็น
ห้ามมีปลอมเด็ดขาด
ของดี
ใช่
พูดง่ายๆเลยแท้เบิกห้าง
ใช่
แล้วให้ช่างใส่เลย
ใช่ไกด์วาล์วกับหลอดวาล์วเนี่ยคือตอนประกอบเครื่องเนี่ยซึ่งอันเนี้ยถ้าบอกกันตรงๆแบบไม่อ้อมเลยก็คือเจ้าของเก่าเนี่ยเขาทำมาพอประมาณ
ผม ขอขัดนิดนึง พอใน step หนึ่งในระดับหนึ่ง
ใช่ แต่ผมเนี่ยเอามา
เอามาทำให้สมบูรณ์
ใช่แล้วก็ไอ้ cam เนี่ยผมมาจัดการเองมาเปลี่ยนเองทำเอง
อืม อืมเหมือนแล้วก็นี่
ใช่ส่วนอันเนี้ยเอ่อ
ผมอยากโชว์เลย
ที่
ผมอยากโชว์เลย
ตัดตัดสินใจทำนะครับตอนแรกอ่ะมันเป็นจานจ่าย
นี่เลยเนี่ย มันเป็นจานจ่ายจานจ่ายคือปกติ
ก็คือใส่ใส่หัวเทียนใส่หัวเทียน
อ่าใส่หัวเทียนดูเข้าไป
ปกติ แต่อันเนี้ย
อันนี้เราได้เปลี่ยนเป็น Direct Coil
ใช่ครับ
Direct Coil นี่ก็เหมือนรถสมัยใหม่
ใช่ใช่ใช่
รถสมัยใหม่ปี สองพัน ขึ้นเนี่ยที่เป็น โอ บี ดี ทู เนี่ยจะเป็น
ใช่
Direct Coil หมดแล้ว
ใช่
ซึ่ง Direct Coil ดีกว่ายังไงคุณจะหมดปัญหาเรื่องความไม่เสถียร
อ่า
ในการจูนการเขี่ย
สะดุดสะดุดแบบขับยักยักอะไรเงี้ย
สะดุดแล้วคุณจะมาต้องเจอแบบเฮ้ยคอยพัง
ใช่
คอยพังเครื่องร้อนดับเครื่องเย็นติดคุณจะหมดปัญหานอกนั้นหมดไป
ใช่ อันนี้เดี๋ยวผมมาไล่เอ่อไล่ข้างให้ดูว่ามีอะไรบ้างอันเนี้ย
นี่ sprocket sprocket
ส sprocket เอ่อ sprocket cam เนี่ยของ เอ เอ็ม
เอ อี เอ็ม
แท้
เอ อี เอ็มแท้นะครับของแท้ผมบอกก่อนว่าแท้
ครับครับ แล้วก็รางหัวฉีดเนี่ยของ เอ อี เอ็ม
เอ อี เอ็ม นี่ก็แท้อีก
แท้นะครับ
แท้อีกนะฮะ
แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือระบบน้ำมัน
ผมจะบอกว่าหัวอ่า regulate
หัวฟิตใช่ครับ
หัว fitting
อ่า
สายถักทุกอย่างเบิกใหม่ระบบน้ำมันเบิกใหม่ไม่มีรั่วไม่มีซึม
เบิกใหม่หมดเลย ใช่
แน่นอนนะฮะใช้ยาวๆ
อันเนี้ยถ้าลูกค้าเนี่ยสงสัยว่าห้องเครื่องเนี่ยมันเหมือนเหมือนจะเก็บโล่งมา
อืม
นิดนึงแล้วแต่ทำไมเหลือแบตเตอรี่ไว้เพราะคันนี้ตอนแรกแบตเตอรี่มันอยู่หลัง
ย้ายกลับมาหน้า
ผมย้ายกลับมาหน้าเพราะว่าหนึ่งส่วนตัวเลยอันนี้ความส่วนตัวเพราะว่า
service ง่าย
ผมไม่ชอบว่าอยู่ข้างหลังเพราะว่าเกาะหลังอ่ะมันวางไม่ได้
อ๋อ ใช่แล้วอันนี้มันเป็นภายในญี่ปุ่นด้วยคุณเอาจะเอาแบตไปวางสุ่มสี่สุ่มห้าข้างหลังไม่ได้
ใช่ ใช่ ใช่
นะแต่ถ้าโอเคเป็นรถซิ่งเราไม่ว่ากันอันนี้คือภายในมันจำกัดทำให้เราต้องวางแบตไว้ข้างหน้าแล้วข้อดีของมันคือ
ใช่
service สะดวกนะฮะ
และสิ่งที่สำคัญเลยที่ทำสามตัวมาทุกคันแล้วจุดจบของการวางแบตเนี่ยผมว่าตรงเนี้ย
อืม
work สุด
อืม
เพราะตั้งแต่ได้รถมาเนี่ยไม่หลัง
ก็แก้
ก็หน้ากันชนแล้วเวลา service เวลาแบตเสียต้องนั่งถอดกันชนแล้วค่อยมาเปลี่ยนแบตมันเสียเวลา
อ่าก็หน้ากันชน ใช่ อืม ครับแท่นเครื่อง Transport
แล้วก็ส่วน ทันเดอร์บอร์ดสามตัวเลย
สามตัวเลยแท่นเครื่อง Transport สามตัวไม่มีโยกไม่มีโคเค้กไม่มียัง
ไม่มีโยกออกเวลาออกนี่คือแบบตึกไปเลย
ตึ๊บตึ๊บเลย
ไม่ต้องมานั่งเขย่าแบบ
ตึ๊บเลยค่าน้ำมันนี่ตึ๊บเลย
ตึ๊บเลย
เออนะฮะอ่ะ
อ๋อพูดถึงน้ำมันคันนี้เชื้อเพลิงจูนเป็น อี แปด ห้า
อี แปดห้า อ่าบางคนถามเฮ้ยทำไมต้อง อี แปดสิบห้า อันอันนี้อันนี้ผมจะบอกว่าแล้วแล้วแล้วแต่คนชอบแล้วแต่ความแล้วแต่ความชอบบางคนโอเค
แต่ความเชื่ออ่ะ ใช่
อี ยี่สิบ หาเติมง่าย อี แปดห้า หาเติมยากแต่สำหรับผมเนี่ยเอ้ย อี แปดห้า เวลาจูนเนี่ยมันได้กำลังมากกว่านะฮะ
ใช่มันรีดแรงมาได้เยอะ
อ่าแต่ถ้าสมมุติคุณอาจจะซื้อรถคันนี้ไปแล้วคุณอาจจะอยู่ในปริมณฑลหรือที่ไหนก็ตามที่คุณหา อี แปดห้า ยากแล้วคุณไม่ซีเรียสเรื่องความแรงที่อาจจะหายไปสักสามม้าห้าม้าสิบม้าเราก็ติดต่อเรากลับมา
สามารถ อ่า ยินดีสามารถ
เราจะแก้ให้เป็นอี
ปรับให้เป็นน้ำมัน อียี่สิบได้
ยี่สิบได้ไม่ซีเรียสนะฮะว่ากันไปนะฮะ
ใช่ แล้วก็อ่าถ้ามองตอนนี้มันเหมือนมีอะไรโล่งๆอย่างหนึ่ง
อืมว่ามากรองอากาศผมจะบอกเลยว่ากรองอากาศหลายคนอาจจะว่าเฮ้ยกรองอากาศไปไหนกรองอากาศเนี่ยทีเนี้ยตอนก่อนเรามาถ่ายเนี่ย
อ๋อ ใช่
เราได้สั่งเบิกไปใหม่แล้วนะฮะเป็นกรองอากาศ
ใช่ มาไม่ทัน
มาไม่ทันเราก็เลยขอถ่ายไว้ก่อนก็จะบอกผู้ชมว่ากรองอากาศเรามีให้เราไม่ได้ขี้เหนียว
เบิกใหม่เป็นของคาร์บอนนะ
เป็นคาร์บอน
ไม่ใช่
ไม่ใช่แบบพลาสติกอ่ะเป็นคาร์บอน
พลาสติกนะ ใช่
เราไม่ได้ขี้เหนียวแต่เราไม่ทัน
ใช่ ใช่ไม่ทัน
นะฮะอ่าไม่ทันโอเคเราก็อาจจะเปิดโชว์โล่งข้อดี
จริง ก็คือสั่งกรองมาเป็นคาร์บอนกรองงูนะครับคาร์บอนแล้วก็
อืม งูเหลือม
หัวหัวกรองเนี่ยก็เบิกมาใหม่ให้ด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่แบบดำๆนะเบิกใหม่ใช่
อืม เอาว่ากันต่อไป
อ่าแล้วก็คอนเซ็ปต์ผมนะครับที่เวลาทำรถเนี่ยทุกคันไม่ว่าจะเป็น B Series D Series หลักๆเลยที่ผมกลัวแล้วเคยเจอมาก็คือหม้อน้ำกับท่อหม้อน้ำไอ้หม้อน้ำเนี่ยมีเนียมเนี่ยคือปกติอะผมบอกทุกคันเลยว่าผมจะสั่งเปลี่ยนหม้อน้ำทุกคันแต่
อ๋ออันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วหม้อน้ำมีเนียม เป็นมีเนียม
มีเนียมแต่อันนี้มันมากับรถเป็นมีเนียมอยู่แล้ว
อ่าเป็นมีเนียมอยู่แล้วก็คือพื้นฐานดีอยู่แล้ว
ผมใช่แล้วผมเช็คดูว่าหม้อหม้อน้ำอะไม่มียังไม่มีสนิม
มันยังใช้ได้ดี ไม่มีตะกัน
ใช่ใช่
ไม่อุดตันไม่มีสนิม
ผมก็เลย ตัดสินใจใช้อันนี้ไปแต่
ใช้ล้างใช้
ท่อน้ำเนี่ยผมตัดสินใจเปลี่ยนเลยเป็นเป็นผ้าใบรู้สึกอันนี้จะมากกว่าสามชั้นนะเป็น
อืม เออมันเป็นผ้าใบก็คือเขาเรียกว่าทนแรงดัน
เป็นหนังกลับ ใช่ครับใช่ใช่
ไม่รั่วง่ายๆแน่นอนดีไม่ดีนะ
คือ คือผมอ่ะ
จะบอกว่ามันอยู่ยงคงกระพันมาก
ใช่เวลาซื้อรถมือสองอะผมมากลัวกลัวที่ว่าขับขับไปอ่ะท่อน้ำแตก
แตกหลาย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 คนไม่ชอบขับรถซิ่งไปแล้วน้ำแตกกลางทาง
แล้วต้องมานั่งเสียเวลา เออ ใช่ มันเสียเวลาแล้วก็เสียความรู้สึกเวลาการขับ
นะฮะ มันเสียความรู้สึกแล้วสิ่งที่คนหลายๆคนเล่นรถซิ่งไม่อยากเจอเลยผมเชื่อเลยแม้กระทั่งตัวผมคือรถสไลด์แดกเข้าลิง
ใช่
นะฮะอันนี้ผมบอกเลยว่าซื้อไปเนี่ย เข้าลิงไม่ได้กินแน่นอนครับ
ใช่
นะฮะ
คือโดยรวมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคันนี้ถ้า
เรียกกันว่าก็ใช้งานได้เลยนะไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ
อ่า อันนี้ผมพูดในสองเคสนะ
อืม
เคสหนึ่งลูกค้าซื้อไป เก็บ เก็บเพื่อขับใช้งานชีวิตประจำวัน
อืม
กับสองลูกค้าที่ยังเป็นวัยรุ่นแบบยี่สิบต้นๆอะไรเงี้ยยังอยากมีความที่แบบเครื่องแรง
เติร์ด
สามารถ
ต่อยอดได้
เอาไปลงสนามได้
อืม
เพราะเครื่องเนี่ยทำรองรับในการวิ่งมาเรียบร้อยแล้วคือ
แต่ถ้าถามความเห็นก็คือลงสนามก็ body ผมบอกตรงนะมันสวยนะลงสนามคุณอาจจะต้องทำใจหน่อย
เออ ใช่ต้องถอดออกมา
ลงสนามนี้ไม่ใช่ circuit นะอ่า circuit ไม่ได้ไม่อ่าแล้วแต่คุณแต่ถ้า
ใช่แต่แต่ step แรกคือลง
drag เนี่ย drag ได้เลย
drag
drag ได้เลย
แต่ว่าภายในอาจจะต้องถอดออกถ้าเกิดวิ่งลงสนามนะไอ้เนี่ยก็โดยรวมเนี่ย อ่าคันนี้จะบอกอย่างที่ที่นั่ง
อืม
แอร์เย็นมาก
โอ้โห
ใช่
เย็นมากเจี๊ยบผมจะบอกว่าขนตาผมเนี่ยน้ำแข็งเกาะเลย
ใช่ครับ คอมแอร์เนี่ยเบิกใหม่
เบิกใหม่
ใช่ครับแต่ว่าเบิกเบิกบิวนะมือสอง
คอมแอร์เปลี่ยนใหม่ อ่า คือบางทีบางคนถามว่าเฮ้ยเบิกคอมแอร์ใหม่ทำไมไม่เบิกใหม่วะจะบอกว่าณสถานการณ์ตอนนั้นแล้วณเวลายุคนี้ตอนนี้มันได้เท่านี้นะฮะคอมแอร์มือสองบิวบิวก็คือว่าอ่าเอาคอมแอร์เนี่ยมือสองมาบิวไส้ล้างใหม่เปลี่ยนอุปกรณ์ไส้ในใหม่
ครับ ใช่ ใช่ แต่ทุกครั้งที่เอามาเลือกใส่ทุกรถทุกคันก็คือเช็คการผ่านเรียบร้อยแล้วคือมันผ่านใช่
เรียบร้อยกำลังอัดไม่มีตกแอร์เย็นแน่นอนไม่มีคอมฉุดไม่มีคอมตัดไม่มีดังเอียดไม่มีดังออสแน่นอนนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ ก็คันนี้เนี่ยโดยรวมก็ ถือว่าเป็นรถที่จบแล้ว
จบแล้ว
ที่สามารถ
ใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลยแล้วลูกค้าตัดสินใจได้เลยว่าจะเอาไปใช้ในด้านไหนก็แล้วแต่ลูกค้าแต่ว่าแนะนำก็คืออยากจะให้เก็บไว้เนาะเพราะรถมันสวยทำมาขนาดนี้
อืม ใช่ อืมรถมันสวยจริงนะฮะรถมันสวยผมไม่ได้คุยเอ่อไม่ได้คุยรถเรากันเองนะแต่ผมจะบอกว่าสี
ครับ
สวยเครื่องวิ่งแล้วที่สำคัญคือทุกอย่างเราเก็บใหม่หมดเลย
ใช่
เอางี้ดีกว่าเราเปิดราคาก่อนดีกว่า
อ่า
ราคาคันนี้ตั้งอยู่ที่
สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คุณลองเอาราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไปบวกกับของที่ผมกับบุ๊คพูดมาในช่วงต้น
ใช่
แล้วคุณลองเคาะราคามา บางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันแพงเกิน แต่ถ้าคุณรู้ที่มาที่ไปของของ
ใช่
แล้ว จุดกำเนิดของของ แล้วที่มาของของ และความหายากของมัน คุณจะรู้ว่า สามแสน กว่าเนี่ย คุณไปปั้นเอง ผมยังไง เกินแน่นอน แต่ถ้าคุณฟังไปแล้ว แล้วคุณยังคิดว่า เฮ้ย มันคุ้มจริงเหรอวะ ผมอยากให้มาดูตัวจริงนะฮะ เราไม่ได้ขี้งกในการขายรถ อะไร อาจจะมองว่าแพงจริง แต่อะไรที่ทำให้มันดี ก็ดี นะฮะ เราทำอย่างนี้เพื่ออะไร ในอนาคตผมขายรถต่อลูกค้าไป จะไม่มามีมานั่งมีปัญหาต่อกันว่า ซื้อไปแล้วมีปัญหาคุณเก็บคุณเบลคุณนู่นคุณย้อมแมวคุณนู่นคุณนี่ เราเนี่ยพยายามตัดปัญหาตรงนั้นออก เพราะหนึ่งเราก็สบายใจ คนขับคนซื้อไปก็สบายใจนะฮะ คนขับ happy คนขาย happy ผมว่ามันจบกันได้
ใช่
นะฮะ ในเมื่อของกลางมันดีนะฮะ
ท้ายนี้ก็ผมฝากช่องเพจทั้งเพจ Facebook แล้วก็ช่องใน YouTube นะครับก็ twenty-four About Car นะครับเราเราก็พยายามจะปั้นรถออกมาให้ดีที่สุดทุกคัน
ให้ดีที่สุด ให้จบที่สุดให้ดีที่สุด
ตอนนี้ตอนนี้มีช้อยที่แบบว่า ตอนแรกเราคิดว่าจะทำสามล้อเดียวแต่ว่าพอมาตอนหลังอ่ะมีเริ่มคิดแล้วเออจะไปรุ่นอื่น
อืม
ที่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 มันสามารถแบบเป็นรถทั้งใช้ได้ใช้งานได้รถบ้าน
คือง่ายเลยตอนแรกเรากะจะทำแค่สามดอกแต่ตอนเนี้ยเราเอ่ออาจจะมีบางคนอาจจะเฮ้ยนอกลู่นอกทางบ้างแต่ไม่ฮะ
ใช่
ในช่วงณเวลานั้นเราอาจจะลองอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
ผมอาจจะมี สามดอสักห้าคันในณเวลานี้ในอนาคตอาจจะมี Accord มาขายหรือยี่ห้ออื่นมาขาย
ใช่ เป็นทางเลือกอ่าครับ
เราก็ไม่รู้แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามอะไรก็ตามที่พวกผมเอามาขายคุณภาพไม่ตกแน่นอนครับ
ครับ
สุดท้ายก็ฝากไว้นะครับติดต่อกันได้ทั้งสองช่องทาง
ครับผม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณบุ๊กหรือเป็นผมก็ได้ไม่ว่าจะซื้อขายรถสามดอหรือรถรถอะไรก็ตามลองทักมาถามลองโทรมาถามก่อนหรือคุณมีรถคุณอยากทำให้รถคุณเป็นแบบนี้หรือคุณ อยากได้อะไรหรือคุณอยากทำอะไรโทรปรึกษาได้นะฮะเรามีช่องทางให้คุณตลอดนะฮะถ้า ทักมาไม่ตอบโทรมาหรือถ้าโทรมาไม่รับทักมาก็มีอยู่สองอย่าง เอาเลยว่าวันนี้ลากันดีกว่าเนาะ
ได้ครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามผลงานไปเรื่อยๆทุกคันนะครับผมแล้วก็ส่วน
ครับ
อันนี้ถ้าลูกค้าชอบหรืออยากได้หรืออยากชมก็ติดต่อได้เลย
ครับ
นะครับยินดีทุกวันเลยครับผม
ครับโทรมาได้ตลอดเวลาถ้ารับได้เราจะรับถ้ารับไม่ได้ขออภัยไว้ณที่นี้เราจะพยายามรับสายในครั้งต่อไปนะฮะ
โอเคครับวันนี้ก็ลาลา
โอเค ลาทุกคนก่อนแล้วกันเนาะ
ลูกค้า ครับ
โอเคครับสวัสดีครัับ
ขอบคุณคร บ